สนับสนุนโดยโรซ่า Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส หมูดำซีพีคุโรบุตะสุดยอดความอร่อยนุ่มที่สมบูรณ์แบบ เมนูที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองผมเตรียมปูทะเลมา เตรียมหอมแดงมามีกะทิด้วย เดาไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมครับต้มข่าปูทะเลครับแน่นอนครับเราจะต้องมีปูทะเลให้เขาตายสดๆก็ดีครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับมีตะไคร้มีรากผักชีมีข่านะครับมีใบมะกรูดครับแล้วก็มีพริกมีมะนาวมีน้ำปลาและมีกะทิครับนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันก่อนครับก่อนที่จะมาทำปู ผมเริ่มจากหอมแดงหอมแดงนี่ใส่เยอะได้เพราะจะหอมอร่อย หอมแดงเนี่ยเวลาสุกแล้วก็จะหวานงั้นเราซอยนะครับ หอมแดงซอยเรียบร้อย หอมแดงครับ ตะไคร้ ตะไคร้ก็ซอยบางเลยครับ เสร็จแล้วก็รากผักชี แล้วก็ข่าครับ ข่าหั่นแว่นแล้วเดี๋ยวซอยเส้นนะครับ อืมแข็งไปแล้ว เอาอ่อนๆหน่อยครับเพราะเวลาเคี้ยวจะได้ไม่เป็นเสี้ยน แล้วก็ซอยเส้นเลย แล้วก็มีใบมะกรูด เจอแกนกลางออกปกติครับ จัดอย่างนี้เลย พริกขี้หนูเด็ดแล้วค่อยตำใส่นะครับ พริกขี้หนูสวน เตรียมผักไว้ก่อนแล้วก็เตรียมปูตามหลังนะครับ ที่ขาดอีกอย่างคือมะนาวครับเดี๋ยวหั่นเลย สองลูกเตรียมรอไว้ถึงปูครับ ปูก็เอา ขี้ออก ขี้ปูก็อยู่ด้านบนนี้ครับ เราก็ ตัดเลยครับ เรียบร้อยกระดองปูได้แล้ว ล้างระวังไข่หลุดนิดนึง โอเค ปุ๊บ เอาครั้งที่สองเหมือนกันเอานมปูออก ตัวที่ครึ่งที่สอง โอเค ได้เรียบร้อย ผมมีน้ำหน่อยครับ ทีนี้เราปล่อยให้น้ำเดือดหน่อยครับด้วยรากผักชี น้ำเราเดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ไม่ต้องให้เดือดพล่านมากเราก็ใส่ปูลงไปครับ ผมใส่ข่าลงไปครับ ตะไคร้เก็บไว้ก่อน ทีนี้ก็ปล่อยให้ปูเราสุกหน่อยก่อนครับ ก่อนที่จะปรุงรส เอาละครับเดือดแบบ ปูเราให้สุกก่อนนะครับน้ำหวานของปูก็จะออกมาในซุปนี่แหละฉะนั้นพอเดือดพอดีแล้วผมใส่หอมแดง ตะไคร้ครับ จะเห็นว่าตะไคร้เราน้อยกว่าข่านะครับเพราะว่าเรา เมนไปทางข่าครับหรือจะถ้าใครบอกว่าอยากจะข่าเยอะๆก็ข่าอย่างเดียวได้เลย นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยสุกหรือยัง ใกล้แล้วครับ พอปูเราสุกเกือบจะหมดเนี่ย ผมก็จะใส่หัวกะทิไปเนี่ยท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่ได้ใส่กะทิจนหมดนะครับใส่พอให้เนื้อ ปูเราชุ่มด้วยกะทิครับแต่เดี๋ยวปรุงรสแล้วก็ใส่กะทิตบท้ายอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ นี่ ก็ใส่ไข่ปูให้สุกหน่อย ทีนี้ครกครับ ใส่พริกลงไป เตรียมตำครับแต่ยังไม่ตำเรามีน้ำปลาครับ เราก็จะใส่น้ำมะนาวปรุงรสครับ ทีนี้ชิมหน่อยครับ อืมขอน้ำปลาอีกนิดนึง ปรุงจัดไว้นิดนึงได้นะครับเพราะว่าเรา เราจะมีหัวกะทิลงอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับใบมะกรูดพริกครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟเบาครับ ใส่หัวกะทิเพิ่มครับ ปิดไปก่อนเพราะว่าความร้อนจากหม้อนี้ดีมาก นี่ครับกะทิจะได้ไม่แตกมันวิธีนี้ เราก็จะได้ความร้อนที่เขาระอุอยู่แล้วนะครับผมชิมอีกรอบหนึ่ง โอ้โหสุดยอด อร่อยมาก อืม ไม่จำเป็นต้องเคี่ยวกะทิจนแตกนะครับท่านผู้ชมครับเพราะกะทิเนี่ยเราต้มสุกอยู่แล้ว นี่เลยครับ ต้มข่าปูทะเลครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ต้องชิมแล้วครับ เวลาชิมเราก็จะอยากจะได้ซุปที่มีไข่แล้วก็มีหอมด้วย รสชาติ เปรี้ยวเค็ม มาใกล้ๆกันนะครับหอมมันกะทิครับส่วนมันปูเมื่อกี้ผมตักทั้งคำไปเจอข่าเจอตะไคร้เจอพริกโอ้โหหอมมากครับเวลากัดเจอพริกไปนี่ยิ่งหอมใหญ่เลยแล้วความกลมกล่อมของเขาก็คือว่าตัวหัวกะทิที่เราต้มแล้วไม่แตกมันเนี่ยนะครับมีรสชาติที่หอมแล้วก็มันขึ้นถ้าเวลาเราเคี่ยวนานมันก็จะแตกตัวกะทิก็จะแตกมันมันต้องพยายามครับอย่างเทคนิคเมื่อกี้ที่ทำก็คือต้มปูให้สุกก่อนใส่หางกะทิหรือกะทิแล้วปรุงรสเก็บส่วนที่สุดท้ายไว้ใส่ตามหลังครับปรุงรสให้จัดเผื่อสำหรับความหอมมันของหัวกะทิสุดท้ายด้วยนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองทำดูครับขอเป็นกะทิสดนะครับซื้อมาจากตลาดเสร็จแล้วเอามาต้มในระหว่างที่ต้มกะทิเนี่ยคนไปด้วยคนโดยใช้แส้ตีนะครับอย่าให้กะทิเวลาต้มเดือดมันจะลอยตัวเป็นเคิร์ดเป็นเหมือนลูกๆลูกๆเนี่ยเราใช้แส้ค่อยๆตีเขาครับแล้วอย่าเดือดพล่านนะครับเอาแค่เดือดแล้วก็ปิดไฟเลยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆแล้วเก็บเอาไว้ครับแล้วถ้าสมมติท่านผู้ชมชอบแบบนี้เนี่ยก็ต้มเลยปูทะเลแต่ถ้าไม่ชอบปูทะเลปูม้าก็ได้หรือเป็นเนื้อปูก็ได้แต่จะหวานน้อยลงไปหน่อยครับเพราะเนื้อปูมันสุกมาแล้วหรือจะเป็นกุ้งก็ได้ท่านผู้ชมครับเป็นหอยแมงภู่ก็ได้นะครับหอยแมงภู่ขลุกขลิกหน่อยนะครับก็อร่อยเหมือนกันเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นซุป ที่เรียกว่าเป็นน้ำแกงที่มีความกลมกล่อมของกะทิมาฝากท่านผู้ชมกันครับเวลาก็หมดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าครึ่งชั่วโมงของเรากับเมนูสองอย่างเนี่ยท่านผู้ชมติดตามชมทุกวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับรายการยอดเชฟไทยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเทคนิคดีๆเมนูดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับในวันอาทิตย์หน้าวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ